เติมเต็มหน้าด้วยยกกระชับหน้าได้ด้วยครับค่อนข้างคุ้ม
ดูยกกระชับขึ้น
ไม่จำกัดครับเอาจนคนไข้พอใจหรือว่าเอาจนหมอพอใจหมอถ้าไม่พอใจหมอก็ขอมาอีกใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยครับ
เออ
เยอะมาก
นี่มันฟูขึ้นมาเลยอะ
โอ้ยมันปังมาก
Hybridfullfacelift นะครับก็เป็นโปรแกรมใหม่ล่าสุดของ WELL CLINIC เนาะเป็นการฉีดไหมยกกระชับหน้าร่วมกับการฉีดไหมที่ช่วยเติมเต็มร่องลึกบริเวณหน้าครับไหมก็จะมี2สีนะครับจะมีสีชมพูอย่างนี้นะแล้วก็เป็นไหม สีเหลืองไหมสีชมพูเนี่ยจะช่วยเรื่องการยกกระชับหน้านะครับสำหรับคนที่มีหน้าหย่อนคล้อยเนาะหน้าเหลวแล้วก็หน้าขาดคอลลาเจนเนี่ยเราก็จะช่วยยกกระชับหน้าได้ค่อนข้างดีส่วนไหมสีเหลืองเนี่ยใส่เข้าไปบริเวณร่องแก้มใต้ตาร่องน้ำหมากนะครับแล้วก็ขมับเนี่ยจะช่วยเติมเต็มได้เติมแล้วก็ฟูขึ้นครับ ความพิเศษของโปรแกรมนี้นะครับอย่างแรกก็คุ้มหมอว่าคุ้มค่ามากก็ได้ทางการไหมยกกระชับหน้าได้ทางการเติมเต็มของหน้านะครับคือเหมือนเป็น 2 in 1 เนาะครับผมอย่างที่2ก็ปรึกษาหมอฟรีประเมินนะครับแล้วก็แปะยาชาฟรีอย่างที่3ก็คนไข้ที่ทำไปแล้วเนี่ยก็ ไหมอยู่ที่หน้าได้ค่อนข้างนานแล้วก็หลายคนก็อยู่ได้ประมาณ8เดือนถึง1ปีเลยครับถ้าใครมีปัญหาแบบว่าอยากทั้งยกกระชับหน้าแล้วก็แบบอยากเติมเต็มบริเวณร่องลึกของใบหน้าเนี่ยเข้ามาปรึกษาหมอได้นะครับที่ WELL CLINIC สาขาอุดรครับ